เดี๋ยวพี่ส้มมารีกำลังจะมาหาเรานะคะ วันนี้เลยจะเป็น one day with พี่ส้มมารี เดี๋ยวดูสิว่าเด็กๆจะยอมเล่นกับพี่ส้มหรือเปล่านะเดี๋ยวนี้จะยอมคุยกับพี่ส้มไหมเนี่ยทุกคนกำลังจะแอบพี่ส้ม
เร็วเร็วแอบเร็วแอบเร็ว ใครมามาแล้วมาแล้ว
ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน อย่างนี้ อีกแล้ว
ใครมาแล้วอ่ะคนนี้ใคร
สวัสดีค่ะ
พี่อะไร พี่อะไรคนที่ร้องเพลงเพราะเมื่อวานไง
รู้จักกันเปล่า สวัสดีค่ะ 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 เมื่อวานแอบเห็นนะว่าเต้นเพลงเขาด้วยอ่ะ
ไม่เคยดูเลยอันนี้
เต้นอยู่
พร้อมไหม โอ้โห
ฟังเพลงเขาด้วยเหรอ อุ้ย มีใครอยู่ตรงนี้อ่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เขาสวยป่ะ เขินอีกอ่ะ ดูหน้าคนนี้
เอา
คนนี้ไงที่ร้องเพลงเพราะๆไงพี่ส้มไง
ผมไม่เหมือน ผมไม่เหมือน เธอมาเป็นเสือยิ้มยากใช่ไหมล่ะ ฮันแน่
จมูกบานเลยจมูกบานเลย
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเล่นกับพี่ส้มนะคะ We're gonna make chocolate waffle with พี่ส้ม
Yes.
Okay, are you ready?
Yeah.
แมวน้ำพร้อมแล้วนะคะ
ไม่ใช่แมวน้ำ
So what are you?
หมู What?
พี่ส้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ส้มกลัวแล้วจินไปแล้วพี่จินไปแล้วนะ
ว้าย ว้ายว้ายว้าย
งั้นวันนี้พี่จินจะต้องสอนพี่ส้มแล้วล่ะว่าทำยังไงนะ อย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
ตอนนี้เราได้สูญเสียแป้งหนึ่งส่วนสามไปแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
โอเคไม่มีอะไรเลยแล้วทำไงดีส้ม
งั้นเราจะเริ่มจากเอา sour cream เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส้มใส่อันนี้ให้เอาไหมคะ
เดี๋ยวช้อนช้อน
มา
โอ้โห เออ
แล้วยังไงต่อล่ะคะ เราก็จะเอาของเปียกไปผสมให้หมดเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นนมนะคะอ่าใส่เลยอ่าคนให้เข้ากันค่ะ เราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยค่ะวันนี้
อ่ะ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 
เว้ยเว้ยเว้ยแบ่งกันแบ่งกันแล้วเดี๋ยวสลับกันเดี๋ยวสลับกันใช้เดี๋ยวสลับกันใช้
อ๋อโอเคโอเค
ได้กันเหรอ
โอเค
คนให้เข้ากันแล้วเราก็จะใส่ใส่ไข่ใช่ไหมคะเราทำให้นี่อย่างงี้เห็นไหมมันมีรอยใช่ไหมคะ เราก็ใช้มือกดลงไปแล้วเราก็นี่
เออ
นี่อ่าเสร็จแล้วเราก็จะเอาวานิลา
แม็กกี้
แม็กกี้
ไหนแม็กกี้
เพิ่มความกลมกล่อมนะคะเค็มๆนิดหน่อย
ใส่แม็กกี้เหรอ
แล้วอย่างนี้วาฟเฟิลของเราก็จะมีรสชาติยังไงคะเค็มด้วย
เออ
เยี่ยมเลย แล้วก็ใส่เนยเข้าไปค่ะ นี่เป็นไข่ดาวโอเคฝั่งของแห้งเดี๋ยวเราจะทำการผสมให้น้องเลยแล้วกันนะคะอ่ะนี่ผสม
อืมพี่ส้มผสมอันนี้ให้แล้ว
เหรอผู้ผู้วัน mix one one
อ๋ออ๋อ
โอ้อ่าแบ่งกัน
โอ้
เยอะกว่า
You ready? You want this one? You want this one here? You want this one?
ใครที่จะบอกเขาไม่เคยทะเลาะกันไม่จริง คือมี
เออ
เห็นชัดว่าเขาทะเลาะกัน
นี่เดี๋ยวพี่ส้มผสมอันนี้เข้าไปให้ไหมเดี๋ยวมันจะเยอะขึ้น
เออ ใส่ลงไปไหม
หนึ่งสอง
เออ
ว้าว ว้าว ว้าว
เออ
อ้าวไม่
อ้าว
ไม่ค่ะ
เออ
ได้ละรู้สึกว่าส้มเขาจะคุมสถานการณ์ได้ดีกว่าแม่
ไม่เสร็จแล้ว
ไหนขอดูของพี่จินหน่อย
ของพี่จินสวยมากของพี่จินดู professional สุดๆคนอีกนิดนึงออกแรงหน่อย
อ่ะออกแรงออกแรง
สองคนนี้เขาจะทำอะไรเหมือนกันนะถ้าคนหนึ่งทำอย่างนี้อีกคนหนึ่งทำตามอ่าเหมือนกันเป๊ะเลยอ่ะฝากถืออันนี้ปั๊บนะระวังมันย้อยนะ
จินว่าอร่อยไหม
มันจะอร่อยไหมนะ
อร่อยเพราะอะไรคะ
เพราะว่ามีช็อกโกแลต
อืม
แล้วเราก็จะเอานี้ใส่เข้าไปถามว่าใส่เป็นไหมไม่
อืม
ทำไมมันใส่แล้วมันเละๆต้องอยู่ข้างล่างถูกไหม
เอ๊ะทำไมหน้าตาทุกคนดูแบบว่าดูเครียดอะลูก
พ่อไม่มาเท
เราทำเราทำเค้กทำวาฟเฟิลอะเราต้องมีความสุขเข้าใจป่ะ
รสชาติความสุขมันจะได้ลง
อ๋อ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 
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันหกใส่หูเรนนี่ มันน้อยไปเหรอเพราะว่าของหนูเยอะสุดแล้วนะ
นี่เดี๋ยวมันจะใส่ เออ
ดูของดูของพี่ส้มสิ
นี่เดี๋ยวของพี่ส้ม
ของพี่ส้มทำนิดเดียวเอง
เรนี่ ทำมีแค่นี้เองมันจะหล่นงั้นเอาใส่ถุงนะจะได้แบ่ง
พี่ส้มก็ท่าทางแย่แล้วนั่นน่ะถุงเละหมดแล้วอะ
ใกล้กินได้แล้วอ่ะ
ใกล้กินได้แล้วเหรอสุดยอด
ไอ้กินได้อะ
ไม่เป็นไรรู้ด้วยว่าใกล้กินได้แล้ว
พอเราทำเค้กวาฟเฟิลเสร็จเดี๋ยวพี่ส้มจะเล่นมายากลให้ดูเป็นที่พี่ส้มเขาซ้อมมาเป็นปีอ่ะ
มันเปื้อนใช่ไหม เดี๋ยวเช็ดให้ ซ้อมมาเป็นปีเลย
พ่อเห็นอุปกรณ์เขาแล้วเขาดูตั้งใจมากเลย
ฟังเสียงของน้องส้มนี่เป็นแม่ที่ดีมายากลได้ มีความใจเย็นมาก
แต่พอถ้าถ้ามีลูกจริงๆอาจจะไม่ใจเย็นก็แบบนี้
อ่ะถามนี่ดีกว่าเขาเป็นเด็กๆไม่โกหก
เออ
จินว่าพี่ส้มเป็นคนดีหรือคนร้าย
คนดี
เอ้
เรนนี่ว่าพี่ส้มเป็นคนดีหรือคนร้าย
ย
คนดี
เอ๊ะ
แล้วพ่อพ่อเป็นคนดีหรือคนร้าย
คนร้ายคนร้าย
เด็กไม่โกหก บีบแล้วนะคะหนึ่งสองสามโอ้
ให้มันอุดอุด
เรนนี่ว่าอร่อยไหม จะอร่อยไหม
อร่อยเพราะว่าเพราะว่าอะไรคะ
แล้วดูดูจะกินไหมเพราะว่าอะไรอร่อยเพราะอะไร
คำตอบพี่
เพราะว่ามันอร่อย
เพราะว่ามันอร่อยใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันอร่อยอร่อยเพราะว่าอร่อย
เลยเห็นไหม ว้า
ว้า
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ว
ครั้งแรกในชีวิตในการทำวาฟเฟิล
โอ้โห
ตื่นเต้น
นี่ดูนะครับ
อะไร
โอ้โห
นี่มี text
มันเป็นศิลปะ
texture เอ้ยไม่ใช่มีลวดลายของ
วาฟเฟิลคือขนมรังผึ้งนี่คือเป็นลวดลายของน้ำผึ้งที่กำลังหยดไหลลงมา
โอ้โห
เด็กๆเด็ก เออโอ้ยสวย
นี่อยากทานด้วย
เดี๋ยวได้ทำเดี๋ยวได้ทำอ้าวเลยนี่หนึ่งสองสาม
นี่เร็ว มันกลายเป็นเละไปหมดแล้ว
ทะเล ทะเลวาฟเฟิลทำไหมคะทำไหมคะ
อ่ะนี่เร็วๆทำไหม
จับไว้จับไว้
จีระวังมันร้อนลูก
โอ้ยโอ้ย
ตายแล้วอันนี้
สนุกจังเล
ต้องทะลักลงมาแน่เลยว่ะเนี้ย
ย
แน่นอนไม่เป็นไร
ปิดทะลักแน่นอนเนี้ย
มันเป็นศิลปะ
มันเยอะไป
โอ้ยปิดแล้วนะ
ปิดเลยปิดปิดปิด
ทะลักแห่เลย
ทะลักแน่นอน
อึ๊บเอ
อุ้ยทะลักแล้ว
ว้าว
อ
แม่ออกเลย
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรนนี่จะต้องตกแต่งให้สวยงาม
ฝีมือจิน
อยากกินส้มอ่ะ
อยากกินส้มไม่มีใครเห็นกินเลยไม่มีใครเห็นเลยลูก เออไม่มีใครเห็นลูกไม่มีใครเห็น น่าจะหมดก่อนได้แต่งหน้านะ
แป้งมีส้มเหลือป่ะ
เรามีส้มเหลือหรือเปล่า
โอ้
น้อ
อ้าว
ย
ส้มหายหมดเลย
เย้
นี่เหลือส้มอยู่
ต้องผ่านมาแล้ว
เหลือส้มอยู่
ว้า
เหลือส้มอยู่
เหลือส้มอยู่
ช่วงนี้ตามใจเด็ก อาแต่งไป
พอแล้วก็ได้
อะไรนะลูก
พอแล้วก็ได้
พอแล้วก็ได้
คือแค่นี้พอแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้
ของ
โอ้โห นี่มันมืออาชีพนี่ว่านี่มืออาชีพนะนี่เสิร์ฟภัตตาคารได้เลยนะนี่ลูก โหนี่แบบดูดู
ดู
ว้า
โอ้โห
ว
นี่
นี่ใช้ใช้ไม่ได้
ถามจริงไม่เคยเรียนมาใช่ไหมเรื่องแต่งเค้กอ่ะนี่นี่ขนาดไม่เคยเรียนนะ
ไม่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  มันออกมาจากจิตใจ
เฮ้ยแต่สวยนะเนี่ย
ไม่ดู Master Chef บ่อย
จริงป่ะอันนี้พูดจริงๆว่า
ชอบดู Master Chef มากจริงๆจริง
พี่ในฐานะคนที่เคยเรียนศิลปะมาพี่จะวิจารณ์เลยว่านี้มีองค์ประกอบศิลป์ที่ดีมากนะครับ
ๆว้า
มันเป็นรูป
ว
วาฟเฟิลสตรอเบอรี่แล้วก็ส้ม
สุดยอดโหทำไมพี่มองขาดขนาดนี้ โห
อันนี้อันนี้ดีกว่าวิชานี้หน่อย
อันนี้เป็นลาวาโอ้โห
อันนี้นะครับ อันนี้ผมพูดได้คำเดียวนะครับว่าเป็นองค์ประกอบที่เปลืองมากสำหรับการเอาซอสเทลงไป
โอ้โห เสร็จแล้วนี่ค่ะ
นี่ พอแล้วถ้าถ้าถ้าเยอะไปกว่านี้มันจะเริ่มเละเออเนี่ยผลงานนี่นี่คือผลงานของน้องส้มมาลีครับ
ด้านที่ถูกต้อง นี่ ส้มมารีนะคะ
นี่
อุ้ยสวย
น่ารัก
โอ้
โอ้ยสวยจังเลย
เฮ้ยเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
นี่มันแบบปิกัสโซเด็กเนี่ยเออ
มัน เออทำได้ยังไงแบบเนี้ย
นี่มีอีก
กินได้ป่ะเนี่ยลูกกินได้ป่ะคะ
เอาผลไม้ไหมเอาผลไม้มาใส่ไหมคะ
ได้เหรออ๋อ
เรียบร้อย เสร็จแล้วเย้หนูไม่มีไอศครีมนี่เอาไอศครีมป่ะ ไม่เอาเนาะ
ไม่อยากเอาใส่
อ๋อไม่อยากใส่นี้โอเคใส่โคนใช่ไหม เอาใส่โคนเขามีคอนเซ็ปต์ของเขานี่ ทะเลใจเห็นไหมมีหัวใจเห็นไหม
อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ
เรนโบว์ใช่ไหม
เรนโบว์เหรอคะ
โดนัทใช่ไหม
เพราะว่าเราเลิกโรยไหมคะ มันเยอะแล้วค่ะเรนนี่
จริงๆแล้วน้องไม่ได้น่าอยากโรยครีมแล้วไง
จินจิน จินจินยังไม่พอเหรอคะลูก
อ่าหาให้ให้
มันจะหมดกระปุกแล้วนะคะ
เออ
โอ้โห อันนี้คือฝีมือของจินนะครับเป็นเมนูวาฟเฟิลบนทะเลหัวใจ อันนี้เป็นฝีมือของเรนนี่วาฟเฟิลกับ green sprinkle กับแตงกวาดองนะครับ อันนี้เป็นฝีมือของน้องส้มนะครับ
ค่ะ
เป็น วาฟเฟิลบนไอติมวานิลาใส่สาคูสีดำนะครับส่วนนี้เป็นฝีมือของแม่แม่ตุ๊กนะครับซึ่ง
คุณแม่ ของคุณแม่คือสวยสุดแล้วจริงๆ
เดี๋ยวไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟจีจ้า
อ่ะระวังหล่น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 
อ่ะเราจะชิมแล้วนะ
โอเค
อร่อยนะเนี่ยวาฟเฟิล
จริงๆแล้วเราจะทำขายด้วยนะวาฟเฟิลอ่ะ
ทำดิ
แต่ว่ามันยังไม่มีคนทำ
หาหาหาคนทำไม่ได้
เรามีสูตรแล้ว
พี่คงไม่สามารถไปยืนขายได้
อร่อย
พ่อชิม
วาฟเฟิลอร่อยมากเลย
เอาไปไว้ตรงนี้ This waffle is so good.
เรนี่ you don't eat your waffle?
เขาพูดภาษาอังกฤษได้นะ
อังกฤษ
ภาษาฝรั่ง
พูดอังกฤษ
ใช่เขาเพิ่งย้อมผมมา เมื่อก่อนเขาผมสีทองเขาชื่อพี่โจ๊กเฮ้ย
เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้วะเนี่ย มีเหลือจานหนึ่งเอาไหมครับ เอาไหม
เรียกว่าจานทดลอง
ไอ้อิงไปให้ประชาชนชิมดิ
ฝีมือน้องจินเรนนี่ไม่ได้มีให้กินบ่อย
นี่ เอาช้อนส้อมไปหลายๆคู่
ๆฝีมือจินเรนนี่
ขอบคุณค่ะ
ให้คะแนนได้นะคะ
พี่รัวนี่
อืมอร่อยไหมคะ อร่อยมากค่ะ เต็มสิบเต็มสิบ เต็มสิบอันนี้ไม่ขายที่ร้านไหมคะ เดี๋ยวมีค่ะ เดี๋ยวมี
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปดู
เราชอบความ sprinkle ติดแก้มมาก
ไปดู
น่ารักเลยอะ
ไปดูมายากลระดับโลก เขาย้ายนิ้วได้
สุดยอด
อ่ะเดี๋ยวไปเล่นบนเรือนไทยไหม
โอเค
เล่นบนเรือนไทยให้ดู
ใจพี่โจ๊กเล่น
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ฝึกซ้อมมาเพื่อจะเจอกับจินเรนนี่เลยนะคะ หลายปี รู้ล่วงหน้าว่าจะต้องได้มาเจอกัน
โอ้โห
รู้สึกกดดันยังไงก็ไม่รู้ กระถางต้นไม้ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ต้นไม้จงเติบโต
เสียงเสียงแบบว่า
หนึ่งที
ดีให้พี่ส้มคอยบ่อย ไม่มีใครเห็นเราแล้วแต่ให้กลับมา
ว้ากลับมาแล้ว
โชว์พี่ส้มโชว์พี่ส้มโชว์พี่ส้ม
ดูนะ
พี่ส้มพี่ส้ม
โอ้ นิ้วหายเหรอ โอ้ นิ้วกลับมาแล้ว ทำได้ยังไงอะ ทำได้ไงสอนหน่อยสิ
โชว์สักท่อนดิ
ขึ้นมาเมื่อไรในใจก็คิดถึงเธออยู่แม้รู้เรื่องจริงมันเป็นอย่างไรทำไมยังรับไม่ได้ว่า เธอจากไปแล้ว
เพราะมากเลย
ต้องทำอย่างไร อีกนานแค่ไหนจะลืมภาพเธอที่มี
นี่คือหนึ่งวันกับน้องส้ม
ใช่ค่ะ วันนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งวัน
ทั้งวัน
ที่เห็นในคลิปนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆเราทำกิจกรรมกันเยอะมาก
เยอะมากแล้วเราก็เหนื่อยมาก เอาตูดออกไป อย่ามายุ่งตรงนี้หยุด เดี๋ยวเราฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปที่ส้มและโชว์มายากลระดับเทพ เก่งจริงๆ ถึงจะทำได้เนียนขนาดนั้นไปดูที่ ช่อง YouTube ของส้มมารี
ครับผม ฝากด้วยนะคะ
ก็ สำหรับวันนี้
อย่าเพิ่งลา
หมดแรงจริงครับ วันนี้เราขอลาไปด้วยคำสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Please subscribe here. กดทักทายตรงนี้ค่ะค่ะบ๊ายบาย Love you.